สวัสดีเจ้า สวัสดีทุกคนนะเจ้า วันนี้น้องเอได้เมนู โอ้ ผ่อเครื่องแกงกันเจ้า แกงเผ็ดนะเจ้าวันนี้เนาะ แกงเผ็ดไก่ ใส่หน่อไม้ไล่ต้มเจ้า ใส่ใส่กะทิลงไปก่อนนะเจ้า กะทิเสร็จแล้วต่อด้วยพริกแกงพริกแกงวันนี้นะเจ้าเราจะใส่ใจพริกแกงเผ็ดแล้วก็พริกแกงเขียวหวานนะเจ้า ใส่อย่างละครึ่งเนาะ ใส่ลงไปเลยอย่างละครึ่งนะเจ้า ต่อไปใส่เนื้อของเราลงไปเลยนะเจ้า วันนี้น้องเอใส่เป็นไก่เป็นหมูนะเจ้า หมูสามชั้นสไลด์เนาะ ลงไปนิดหนึ่งนะ อ่า ไก่ของเราเริ่มได้ที่แล้วนะเจ้า ใส่น้ำลงไปเลย น้ำเดือดแล้วนะเจ้า เรามาปรุงรสกันนะเจ้า เกลือนะ รสดี ผงนัวนะเจ้า ซุปก้อนนะเจ้า ใส่ลงไปหนึ่งก้อนเนาะ น้ำตาลทรายนะเจ้า จริงๆแล้วใส่น้ำตาลปี๊บก็ได้นะเจ้า น้ำตาลปี๊บจะหนัวกว่าเนาะ แต่อันนี้วันนี้เรามีแต่น้ำตาลทรายนะเจ้า ต่อไปใส่เลือดก้อนนะเจ้า กับหน่อเนาะ ใส่ลงไปเลย โอ้หม้อใหญ่ๆเลยเจ้าอันนี้ ต่อไปนะเจ้า ใส่มะเขือเนาะ ใส่มะเขือลงไปเลย ใส่มะเขือแล้วต้องรีบคนนะเจ้า เพื่อที่มะเขือสีจะได้สวยงามนะเจ้า อ่าต้องรีบคนให้มะเขือของเรามันโดนน้ำร้อนนะเจ้า ผักเราสุกแล้วนะเจ้า ต่อไปใส่กะทิที่เหลือลงไปเลยเจ้า โอ้หนัวขนาดเจ้า ใส่กะทิ ใส่พริกฟ้าแดงนะเจ้า อ่า ใส่ใบโหระพานะเจ้า เสร็จแล้วคนเนาะ โอ้โห นัวน่ากินขนาดเจ้า ดูพี่ๆ แกงเผ็ดไก่ใส่หน่อไม้ไล่ต้มนะเจ้า พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วเจ้า หน่อหน่อเลยเจ้า แกงเผ็ดไก่พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วเจ้า โอ้โห ยั่วๆเจ้า ยั่วๆเจ้า น่ากินขนาดเลยเจ้า